สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาพฤษภราศีพฤษภเนาะให้ผลในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวดวงมีไลฟ์ที่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับตัวด้วยเป็นกำลังใจกับตัวด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook นะครับชื่อเดียวกับช่องเลยนะครับก็ตัวก็จะอัพส่วนของ YouTube นะครับไปไว้ตรงนั้นแหละนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นคอนเทนต์อื่นๆที่ดูจะแขวนไว้ที่ช่องนะครับอาจจะไม่ได้ทักทายบ้างที่เพจก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับในส่วนของดวงบ้างเนาะในเรื่องของความรักโดยย้ำเสมอว่าเป็นการทำนายแบบ vice versa ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะยกให้กับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะเวลาอธิบายความก็จะมีในเรื่องของอาจจะไม่ได้เจาะจงกับใครนะครับเพราะว่าเป็นดวงโดยกว้างนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทาง2ช่องทางนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe อย่างที่บอกเนาะนะครับก็ติดตามกันด้วยแล้วกันสำหรับคนมีคู่ชาวพฤษภเนาะคบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปนะครับมาดูเฟสแรกเฟสหลังโดยทำ time stamp ให้นะครับสำหรับคนโสดเนาะ อาจจะมีการเบรกทานน้ำบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ชาวพฤษภสำหรับคนมีคู่ก่อนหน้านี้จนถึงเดือนพฤษภาก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างแรงเนาะ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่าอะไรมันเหมือนกับว่า ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่มีการอาจจะตกลงกันแล้วล่ะว่าอาจจะไม่เป็นการไปต่อกันเพราะด้วยหนึ่งปัญหามันมาจากคนกลางครับคนกลางไม่สามารถเลือกได้ว่า ยังไง แม้หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรดีอยู่เลยแต่ด้วยความที่ปัญหาเรื่อง third party หรือเป็นการที่แบบแอบมีใครอยู่ใน ลับๆเนี่ย มันไม่ลับอีกต่อไป เรื่องคืออาจจะแดงขึ้นมาสักระยะหนึ่ง มันจะแดงมาสักพักหนึ่งแล้วมันทำมีความรู้สึกว่ามันก็เจ็บปวดเนาะกันทั้งสองฝ่ายเลยแหละมันก็มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่หนักแน่นเพราะไพ่ดาบมันมาเพียบ น่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ ประชดหรือเป็นการที่พูดออกมาเลยว่าอยากเลิก เจ็บปวดมาก <laughs> รุนแรงมาก อาจจะด้วย หนึ่งเบาๆเนี่ยคู่ที่เบาๆมันเป็นในเรื่องของการที่ไม่ใส่ใจ ในคู่ที่เบาในคู่ที่ระดับหนักสุดเลยคือแบบ ก็คือมีอีกคนหนึ่งเลยแล้วก็โพ่งเลยแล้วก็ไม่เอาต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น แทบจะไม่ได้อ่านเยอะเลยนะ <laughs> สำหรับราศีพฤษภ แม้ว่าการเลิกบางทีอาจจะเป็นการไม่จริงด้วยนะต้องบอกก่อนนะก่อนจะไปต่อคือต้องเหมือนกับว่าพอดีมันขึ้นมาเนาะมันเหมือนกับว่า เหมือนอยากจับไปทั้งหมดเลยอะ ไม่ว่าจะกี่คนในความสัมพันธ์ก็ตามแต่ก็อยากมีไว้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นการเลิกขอให้รู้ไว้เลยนะครับเลิกไม่จริงแน่ๆแล้วหนึ่ง เลิกไม่จริงแน่ๆแล้วหนึ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่ก็ค่อนข้างหนักหน่วงเนาะ ประมาณนั้นเลย ในช่วงมิถุนาต้องบอกก่อนว่า ช่วงมิถุนาปัญหาส่วนใหญ่อะบางคู่มันไปกันไม่สุดจริงเพราะหนึ่ง มาอย่างถูกต้อง มีการจดทะเบียนมี มรดกตกทอดอะไรร่วมกันหรือความรับผิดชอบร่วมกันบางทีอาจจะเป็นคู่ partner หุ้นส่วนกันแล้วมันเหมือนกับว่าไปจากกันได้ยากหรือมันเป็นความผูกพันบางอย่างเนาะที่ก็ใช้เวลามานานพอถึงเวลาจะไปก็ ในช่วงมิถุนาบอกเลยว่าไปไม่จริงอ่ะไปเสร็จแล้วก็วนเวียนกลับมาอยู่เนี่ย ตัดไม่ขาดตัดไม่ตายขายไม่ขาด ในหลายๆคู่ ถึงได้บอกว่าบางเรื่องเป็นการเลือกที่เลือกไม่จริง อาจจะมีกาวใจที่เป็นลูกก็ได้ในบางคู่นะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันหรือการไปด้วยกันอ่ะมันก็เลยทำให้บางทีมันก็จะเป็นลักษณะของ the strength แหละ ในหลายๆคู่อ่ะมันเป็นในเรื่องของการที่แบบเราพยายามปรับตัวให้แล้วอ่ะแต่ก่อนหน้านี้คือมันอาจจะเจอปัญหาที่แรงมากแม้ว่าบางคู่อาจจะเป็นการ bye bye ไปแล้วก็จริงแต่ท้ายที่สุดมันยังมีเรื่องที่ต้องมานั่งดิวนั่งถกกันอยู่อ่ะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราก็พยายามปรับให้แล้วเขาก็ปรับได้ระดับนึงแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ลงตัว นะครับเพราะต่างคนต่างมีอะไรปะมีความในใจของตัวเองหรือ อีโก้อะ <laughs> อีโก้บางอย่างก็เป็นของตัวเองเยอะเกินจนแบบ แยกแยะไม่ออกแล้วว่าจะอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ ในช่วง ต้นเดือนกลางเดือนและปลายเดือนโอ้โห ต้นเดือนกับปลายเดือนนี้ก็ค่อนข้าง ไม่เอาเลยนะ ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กันเลยในบางคู่เนาะต้องบอกแบบนี้ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาหรือเป็นความสนใจเรื่องอื่นๆเช่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตตัวเองเรื่องบางทีบางคนอาจจะเป็นการที่ขอเฟดหรือขอพักความสัมพันธ์เฉยๆก็ได้นะอาจจะไม่ได้เป็นการตัดจบแต่มันเหมือนกับว่า ในการพักความสัมพันธ์เนี่ยหนึ่งอาจจะเป็นการไปทบทวนว่าเราต้องทำอะไรก่อน ความรักอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการที่ต้องมานั่งพัฒนาตอนนี้ ไปโฟกัสอื่นๆในคู่ที่มีปัญหาขึ้นมาเลยคือก็นั่นแหละมันก็จะเป็นการที่ไม่ไปต่อกันตั้งแต่เดือนที่แล้วต่อเข้ามิถุนาซึ่งถามว่า ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนนะ พอเมื่อไหร่ค่อยกลับมาคุย ในบางคู่คือไปโฟกัสแบบบุคคลอื่นเรื่องอื่นเลยนะที่แบบ พอยิ่งการกลับเข้ามามันเหมือนกับว่า ยิ่งรู้สึกว่าขัดไปต่อไม่ได้ไปต่อลำบากจังเลยประมาณนั้นนะครับ ในช่วงกลางเดือนและปลายเดือนเนาะกลางเดือนดีขึ้นในบางคู่บอกว่าดีขึ้นนะครับโดยรวมมันเป็นความรู้สึกว่าดีขึ้นมันเหมือนกับว่าอยากปรับตัวบ้างละอยากปรับตัวบ้างละหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวกันไม่ได้ หรือในอีกกรณีนึงคือไม่อยากปรับตัวใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะมีความรู้สึกว่ายิ่งปรับแล้วเรายิ่งแบบยิ่งไม่ใช่ตัวเองกันด้วยในช่วงปลายเดือนมันเห็นได้ชัดว่าแบบ คือ เหมือนอยากปรับตัวให้อยากแสดงออกว่าแบบเราก็มีอนาคตร่วมกันได้แต่ท้ายที่สุดแล้วมันกลายเป็นว่ายิ่งทำแล้วยิ่งรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองซึ่งชาวพฤษภก็มีความรู้สึกว่าถ้าอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองชาวพฤษภจะไม่อยากรับเข้ามาและจะห่วงความ พื้นที่ของตัวเองมากเลย ยิ่งคุณทำให้รู้สึกว่ายิ่งทำแล้วมันยิ่งไม่ใช่อ่ะประมาณนั้นอ่ะ มันก็เลยการอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเดือนมิถุนามันก็จะเป็นอึมครึมอึมครึมหรืออยู่แบบทรงๆไปแบบนี้แหละประมาณนี้นะครับ ฝั่งคู่กรณีเนาะเป็นยังไงบ้าง คู่กรณีมีKing of Wands นะครับ Seven of Swords จ้ะ Ten of Wands อ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อน คู่กรณีของชาว พฤษภเนาะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกก่อนเลยเขาคงไม่ไปอะครับ ไม่เปลี่ยนนะ หัวได้ตีนขาดยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนนะแล้วเขาจะปักหลักปักธงด้วย ไม่ว่าเขาจะทำตัวดีหรือไม่แต่ที่แน่ๆคือ เขาจะทำให้เหมือนแบบภาพลักษณ์ฉันดี ภาพลักษณ์ฉันดี ความรู้สึกฉันยังโอเคยังเหมือนเดิมอยู่ แต่การกระทำอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ ในบางคู่เนาะแต่ที่อยู่ตรงเนี้ยคือ ชื่อเสียง หน้าตา หรือเป็นการที่แบบ ให้ความเชื่อมั่นว่าฉันยังอยู่กับคุณนะเพียงแต่ว่าการแสดงออกหรืออะไรก็ตามหลังจากเนี้ยฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณเหมือนแต่ก่อน จ้ะ แล้วจะไปไหน คำถามคือแล้วจะไปไหน ในบางคู่เนาะ Seven of Swords ขึ้นมาเนาะ คู่กรณีในบางคู่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นความเจ้าเล่ห์เลย การพูดไม่จริงแล้วหนึ่ง บางคนบอกว่าเดี๋ยวปรับตัวให้ เดี๋ยวฉันจะไม่ไปจากคุณนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์ให้ ในบางคู่ขอให้รู้ไว้เลยว่าคู่กรณี รับปากเฉยๆแต่ไม่ทำตามนะจ๊ะ โฮบางอย่างไว้ แต่ไม่ทำตามในสิ่งที่ชาวพฤษภร้องขอ บางคู่อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ บอกว่าให้ลดลงในเรื่องอื่นๆแล้วมาโฟกัสที่ฉัน ในบางคนบอกให้ลดเรื่องคนอื่นเรื่องคนอื่นตัดได้ก็ตัดแต่ถ้าตัดไม่ได้คือขอให้ฉันยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยโดยที่ฉันยังเป็นตัวจริงอยู่ แต่ขอให้รู้ไว้เลยนะครับพูดไม่จริงรับปากไม่ได้แน่นอน เพราะอะไร แบกมันไป Ten of Wands แบกแบบหนักตัวเองด้วยนะ พยายามกอดอีกมือนึงอีกขานึงแต่อีกขานึงก็ไม่ปล่อยสักทีอ่ะ เหนื่อยไหมล่ะคุณว่า เหนื่อยนะ เหนื่อยแหละแต่ก็ชอบ จ้ะ แล้วแต่เลย คนโสดบ้างเนาะคนโสดในช่วงก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างในบางคนก็เพิ่งโสดสนิทเลยหรือโสดสนิทมานานแล้วล่ะแต่มีความรู้สึกว่าเราเจ็บปวดอะเราเจ็บปวดกับการที่แบบเรารู้สึกเรื่องความรักมากเกินไป ช่วงนี้ชาวพฤษภดูดราม่าชอบกลชอบกลนะแม้ว่าจะมีคนมาจีบมีคนหนักแน่นมากเลยแต่ระวังนิดนึงในเรื่องของการที่แบบว่า ยังไม่เคลียร์เรื่องคนเก่า ด้วยในบางคนที่แบบมีการเข้ามาจีบ สแกนเรื่องคนเก่านิดนึงเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างแรงหรือไอ้ประเภทสายเปย์ที่เข้ามาขอให้ดูดีนะครับเขาเปย์อีกคนอยู่หรือเปล่า บางคนอาจจะไม่ติดกันนะแต่ถ้าเงินถึงแล้วเปย์ฉันไหวก็เปย์มา แต่ ดูดีๆนะ ทุกข์ใจระยะยาวคุ้มกันไหม ในบางคู่มันมีจริงๆนะครับที่แบบบางคนมันมีนะครับที่แบบว่ายอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพียงเพราะว่าเขาเลี้ยงดู แปลกแต่จริง นะครับแปลกแต่จริง ในช่วงมิถุนาเนาะ เป็นยังไงบ้าง ในช่วงมิถุนายนนี้ต้องบอกก่อนว่าโดเห็นได้ชัดว่าบางคนอะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ โสดสนิทในบางคนเหมือนรู้ตัวเองแล้วสักพักหนึ่งแล้วล่ะว่าแบบเอ๊ะฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแน่ๆเลยอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของแล้วหรือบางทีปล่อยให้ชาวพฤษภรอ คือเหมือนมาจีบไปแล้วก็หายไป หายไปทั้งที่เราอาจจะรู้ไกลๆตามหลังด้วยนะว่าแบบ ไปกับคนอื่นแล้วแน่ๆจ้ะ แล้วมาทำไม <laughs> ถูกไหมThe Strength มันเป็นในเรื่องของการที่ อย่างแรกก่อนเลยช่วงนี้ชาวพฤษภค่อนข้างเลือกนะ ยิ่งถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นคนที่แบบมีอีกใครอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยแล้วเนี่ย ชาวพฤษภยิ่งรู้สึกว่า อย่าท้าทายฉัน เป็นความรู้สึกว่าอย่าท้าทายฉัน ยิ่งถ้าทำให้ฉันเป็นตัวเลือกฉันจะเป็นตัวเลือกที่หนึ่ง ชาวพฤษภช่วงนี้คืออารมณ์แบบนี้เลย เพราะอะไรคือ ฉันว่าฉันต้องได้ อะไรที่เป็นของฉันมันควรจะเป็นของฉันประมาณนั้นเลย ชาวพฤษภจะไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายมาวอแวกับ คนที่เราปักหลักปักธงแล้วว่า ถ้าอยากจะไปต่อกัน ฉันต้องเป็นคนต่อรองในเรื่องเรื่องนี้ ซึ่งถามว่าตลอดทั้งเดือนของชาวพฤษภที่เป็นคนโสดเนาะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากสำหรับคนที่เข้ามาจีบมันเป็นในเรื่องของการที่พยายามปรับตัวแหละแต่ก็คือไม่ได้ใส่ใจมากไปมากความว่าคุณจะต้องแบบนั้นกับฉันคุณจะต้องแบบนี้กับฉัน คนที่เข้ามาเขาบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบอาจจะไม่ได้ตรงสเปคคุณทั้งหมดด้วยแต่หรือเป็นการที่แบบเขาก็ไม่ได้ ยอมอยู่ในเงื่อนไขคุณนะแต่คุณก็มีวิธีกลเม็ดอะไรบางอย่างของคุณนะที่คุณสามารถพูดทำให้เขาแบบอยู่กับคุณได้ ซึ่งถามว่าในบางขณะที่ คนที่เข้ามาจีบคุณอะเป็นแบบไหนคนที่เข้ามาจีบคุณอะทรงดีมาเลย ปักหลักปักธงน่าดูเลยอยากพัฒนากับคุณน่าดูเลย แต่ดูดีๆนะอย่างที่บอก เหมือนก่อนหน้านี้เลย ถ้าเกิดว่าเข้าเดือนมิถุนายนก็ยังเจออะไรแบบนี้อยู่นะครับและบางคนเจอหนักกว่าด้วยคือตรงแบบพูดไม่ค่อย โอเคอ่ะ ซึ่งมันทำให้ ชาวพฤษภบางทีก็แทบจะเก็บตัวเลยนะสำหรับคนโสดเนาะที่เป็นชาวพฤษภ โสดที่มีคนเก่า คนเก่านี่ มายากแล้วครับบอกเลยว่ามายากเพราะว่ามันเหมือนคุณเจ็บปวดกับเรื่องแบบนี้มานานเขาเองก็รู้สึกครับไม่ใช่คุณรู้สึกฝ่ายเดียวแน่นอนคือเขาก็รู้สึกคุณก็รู้สึกมันเป็นอะไรที่ อึดอัดกันมานาน มันก็เลยเหมือนมาหาจุดที่แบบ ฉันไม่สามารถที่จะรับกลับเข้ามาได้ในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นการเข้ามาจีบของคุณการเข้ามาอะไรของเร็วๆของคุณน่ะ รู้ว่าเรามีปัญหาแต่คุณจะรีบเข้ามาเลยอ่ะฉันบอกเลยว่าฉันไม่ใช่แล้วฉันก็อาจจะตัดบทคุณกลับไปอีกมี Nine of Swords ด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ คุณมาดีแค่ไหนฉันก็จะแรงกลับไป ช่วงนี้อารมณ์ชาวพฤษภก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ต้องบอกแบบนี้ ช่วงมิถุนานะ ช่วงมิถุนานี้ก็บอกว่า ถ้ากลับเข้ามา ช่วงปลายเดือนนะถ้ากลับเข้ามาช่วงปลายเดือนนะคุณไม่รับแน่นอนแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นกลางเดือนเนี่ยอาจจะพอลุ้นได้บ้าง อาจจะมีการปรับตัวเข้าหากันได้บ้างขึ้น นะครับ ซึ่งถามว่า คุณอาจจะไม่ได้รับคนเก่าแล้วเพราะคุณก็อยากไปโฟกัสคนใหม่ๆบ้างแล้วอะไรแบบนี้ ประมาณนั้น โอเคไพ่ Oracle 4ใบเนาะอยากบอกอะไรชาวพฤษภบ้างนะครับ จริงๆด้วย เปิดไพ่มาโอเคเลย รู้เรื่อง นะครับ Gratitude and appreciation ขอให้คุณเลือกและหนักแน่นกับคนที่ให้ความสำคัญกับคุณเท่านั้น คนบางคนถ้ามาแบบผิวเผิน ผ่านๆ ตัดบทได้เลย อย่ารอให้มันเป็นไฟลามทุ่ง เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ยิ่งอยู่และยิ่งมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้กระเตื้องหรือมันไม่ได้กระตุ้นอะไรให้มาก ให้มันรู้สึกว่าดีขึ้น ประมาณนั้น นะครับ ใบต่อมา vulnerability หลายๆคนก็ต้องบอกว่า มีเกณฑ์ป่วยด้วยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามีเกณฑ์ป่วย มีเกณฑ์รู้สึกว่าป่วยกายไม่เท่าไหร่แต่ยังจะมาเจอเรื่องที่รู้สึกว่าทำให้ toxic ทั้งคนโสดและคนมีคู่ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ได้พร้อมในเรื่องของความรัก เบรกไว้ก่อนก็ได้ครับ ไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นความสุขของเราที่เราต้องเอากลับคืนมา เพราะฉะนั้นแล้วไปต่อแบบสบายและ smooth น่าจะดีที่สุดสำหรับตัวชาวพฤษภในช่วงนี้ Ideal course of action สำหรับคนมีคู่ก็คือว่า อยากไปต่อต้องช่วยกันทั้งคู่อะ ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ได้ ฉันพยายามคนเดียวไม่ได้ เธอพยายามคนเดียวไม่ได้ มันต้องพยายามด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นดูที่การกระทำของทั้งสองฝั่งว่ายังไปทางเดียวกันหรือเปล่า ถ้าไม่ไปทางเดียวกันก็ bye bye กันเถอะ <laughs> จริงนะ ถ้ามันไม่ได้ไปทางเดียวกันแล้วรู้สึกว่าการพูดคุยกันมันมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องไปต่อ คนใดคนหนึ่งที่ต้องออกไปจากเส้นทางของกันและกันนะ แต่ถ้ายังรู้สึกว่ายังไปต่อได้ก็คือไปต่อครับ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ก็ bye bye แค่นั้นเอง แต่ว่าต้อง bye bye ให้ถูกไง คุยกันแบบวุฒิภาวะ คุยกันแบบไม่ใช้อารมณ์ คุยกันแบบ มีเงื่อนไขกันนะว่าแบบเงื่อนไขในที่นี้คือเงื่อนไขที่ทั้งคู่ตกลงกันนะ ไม่ใช่เงื่อนไขแบบว่าเธอต้องทำอันนี้ให้ฉัน ฉันต้องทำอันนี้ให้เธอ ก็เป็นอะไรที่ก็หนักอยู่เนาะ <laughs> assurance อย่าคาดหวังนะครับ อย่าคาดหวังว่าความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ถ้าคนโสดหรือคนมีคู่เลยนะ ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เราดีขึ้น หรือความสัมพันธ์ของคนโสด คนโสดจะรักและถนอมตัวเองมากขึ้น ไม่มีครับ บอกเลยว่าไม่มีแบบใดที่สมบูรณ์ ถ้าคนมีคู่คือความสัมพันธ์ที่คุณสร้างกันไว้นั่นแหละ มันคือความสมบูรณ์แบบแล้ว ความสมบูรณ์แบบคือความไม่สมบูรณ์นี่แหละครับ มีทั้งขาวและดำ ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ คือความสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ของชีวิตคู่นะ ยิ่งถ้าคุณเลือกเข้ามาเองด้วย หรือเขาเลือกคุณมาแล้วด้วย สำหรับคนโสดเนาะ อย่าเลือกเยอะ <laughs> เลือกในเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณเงื่อนไข คือแบบบางคนมีติ๊กแบบสไตล์จะต้องแบบเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่ในเชิงคุณภาพก็ทำได้ถึงว่า เขาทำได้แค่ผิวเผินหรือเปล่า ดูดีๆ ดูดีๆ แล้วคุณจะได้เห็นนัยยะของความมืดบอดที่คุณอาจจะรับได้หรือรับไม่ได้ แต่รับไม่ได้รับไม่ได้อยู่ที่คุณนะครับ ถ้าเลือกเข้ามาแล้ว ตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อ หรือคุณอาจจะต้อง restart กับใครใหม่เรื่อยๆด้วยซ้ำในบางคนนะ มีพลังงานของชาวธาตุใดบ้าง ชาวสิงห์ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเยอะมากนะครับ ต้องบอกก่อนเลย ชาวธนูนะครับ โดยเฉพาะชาวธนูเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ชาวพฤษภนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับตัวด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ